เหยียบหลังให้อีพอ <laughs> ไต่ขึ้น อืม ไต่ขึ้นลูก ไต่ขึ้น ไต่ขึ้นทั้งข้ออีพอนะ เออ ใช่เหยียบหลังก็ได้ย้อน <laughs> นั่งข้อไว้พ่อมี โอ้โหนั่งข้อไว้พ่อ สบายดีปะลุงนะลูก สบายดีปะลุงนะ คนหูสบายดีปะลุงนะ ไว้ไว้คนเก่งไว้ คนเก่งไว้ไว้ สบายดีปะลุง สบายดีพี่น้องสบายดีสุขูสุขคนสุหมองสุบอน บ่พ่อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง มึงแน่พอบ่นอนนะแม่ไว้แล้วก็สะ บ่ไปลงไปโฮดแม่ใหญ่ปะ ลุก ละ อีพอสิกัดตีนเพิ่น หาม นึ่งอีพอลูกพร้อม เอาไว้ อีแม่สิปิดเน็ต ไป มึงห้ามสิฮดตัวเองหรือสิฮดแม่ใหญ่ดำ บ่ เอาไว้ลูกเอาไว้ ไก่ลูก หลังเอาเอาเลย เลยเขากระตา เอามาพี่เอามาพี่แม่แกหายเหยียบหลังให้พอบาทหนึ่งก่อน เออ จักเม็ดแล้วมันนี่ จักเม็ดแล้ว จักเม็ดแล้วมันนี่นะ วิตามินพี่น้อง มาแม่เอาใหายมาถูหญ้าเอา ถูหญ้าอ่ะถูหญ้างามๆมีแม่เสียหายโดยเห็ดงามๆเลยติ เออเออเออ อ่ะอ่ะถูหญ้าบัดนี้โดย โอ้ <laughs> อ่ะถูหญ้างามๆเลย เออมาแม่เอาหายมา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  <coughs> ขอโทษขออภัยละลายพี่น้องเอ้ย เป็นหวัดเป็นไอ โรวิตามินทงหนึ่งเรากินมื้อเดียว ถ้าบิ่งกับสิย่านซะแล้วอันนี้ เบิดละเด้อ
พอแล้วลูกพอแล้ว กินหลายกินหลายเม็ดเลย หลายกินหลายเม็ดแล้วพอแล้ว เออเอามาดิพอเด้อ มาดิพอเด้อ
เอาบาดนี้มันก็เบิดแล้วนี่เรามีแต่มินสามมิดนั่นนะ
พอเด้อ เอา อืมพอ
ไปลงไปโฮดมาใหญ่ยังวะ สวยเลยอีแม่สิไปอาบน้ำใหม่นี่แม่ฮ้อนเด้
เอาลูก เบิดแล้วเบิดแล้ว
อ๋อลูกลูก จะน้อยแถวตวนมาได้นี่ พูนหานอน <laughs> พูนมือมือไก่หน้าผาก มือไก่หน้าผากดู อ่ะนอนค้าขึ้นห่างให้ป้าลุงบ้างแน่ นอนค้าขึ้นห่าง เออ <laughs> นอนค้าขึ้นห่าง <laughs> มือไก่หน้าผากพ่อม เอามือไก่หน้าผาก เนี่ยนี่ เอาขาขึ้นห่าง เออสั้นขึ้นในหัวเข่านะ สเห็นมันนอนไร
สิบสี่
เสียงตู้กระทึมทึมอยู่บานนี่
โอเค สิหดโอ้โอ้ไปหดจังสั่นติ
อย่าพาโหดลูกอย่าพาโหด อย่าพาโหด มันแล้วบัดชวนลงมาบ่มีอยากลงโหดให้มันได้แม่
นะแม่จะเฮ็ดให้
นบเอา นางนบเออ
เอามือมา
อ่ะนางนบดีดี
เอามือมาเอามือมาปิ่นมา
นางนบดีดี
นบดีๆนบเข้ากันมือนะ
อ่ะนบนบ
นบเออมาแม่สิพูดให้
เออ กราบลง
เออให้มันอายุมันควรยืนให้ใหญ่เป็นหมูเป็นหมา ความดื้อความแฉ่งกันมันรุดผ่อนลงในเด้ออย่าไปเก่งหลาย
กราบลง กราบลงมานี่
เออ
กราบลง กราบลงนะแม่ลูก
กราบลง
เออกราบอีก
เออ กราบอีก กราบลง กราบอีกบาทหนึ่ง เออโอ้ยกราบก็ขี้ข้านแต่เท
มึงงามสิไปเล่นน้ำอยู่ ไปเล่นน้ำอยู่ไส
นิบหูให้ นิบหูให้ มึงดูขี้ที่ดี
หดก่อนหมูอ่ะ
ขี้ตีตี
ห้ามหดก่อนหมูอ่ะ หดก่อนหมูอ่ะ อ่ะจับเอานี่
ยังหึง
เออเออเออ
จับแม่
บ่นับก็ได้บ่นับก็ได้
จับแม่
จับเอาลูก
บ่นับ มา
ไม่ใหญ่ก่อนจะพาเอาที่ตู่อะ
นั่งนั่งนั่งลง้
อยู่ดีมีแห งบอกไม่ใหญ่นะแม่
นั่งลง
นางลงก้อนตัวน่ะ
นั่งลงมาห้ามก็นั่งลง นั่งนบ
อนุทุญา
นั่ง
อนุนั่งลงจังนบ
อืม
นบอันนี้ทุญาทุญาอีก
หลายเถื่อถูกยา
มาก่อน ละ มาพี่ก่อนไหม
เอามาเลยเฮ้ย โอ้ยจะที่เป็นหล่าลงมายังไม่คานเขา
หลายสิฮดอยู่บ่นี่
เอาโหดอีมันใหญ่ก่อน มดอีมันใหญ่
มามา
อ่ะ
มาเอามาฮดแม่
อ่ะโหดมันใหญ่
อืม
ฮดเท่านั้นบ่
หดดีๆหดดีๆน้องอยากเล่นร้ายกูอ่ะ
อ่าฮดมือแม่ใหญ่นี่ ฮดมือแม่ใหญ่นี่ เออมาห้ามก็ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ อย่ากี่หายอะไรเด้อ เออ
ชูไปเก่งร้าย
อย่าไปเก่งหลาย
เออ ให้เขาบอกเออนะ
มีแหง
บอก
บ่มีบาปมีกรรม
เถาะฮะ
ลูกเต้าก็ให้อยู่ดีมีแห้งเว้ยคู่คู่คู่คน
แน่ แน่ แน่เป็นได้จ่าเพิ่น เออ แน่
อ่า
เขาบอกแน่
มันเป็นในใดแท้
อันนี้นี่
งัว
อยากเอามัน ยังอันน่ะ
กินมึงดูฮะ
หาหดอีกหดอีกหดอีกมันใหญ่อีก หดอีกมันใหญ่
มามาสิโหดให้นี่มา ปีหลังมา ปีหลัง หลัง หัวบ่อาบ่น้ำนี่ เอออยากเอาขี้หมิ่นนะบ้านนี่ เออเยอะเยอะ ภาษาเวียด
บางครั้งก็อาบน้ำให้มันใหญ่นะไหม
กินซะ กัดมึงดูแซ่บได้ฮะนะ
มันบ่แม่นเอากินเด้อ
มามามาจะหดให้นี่มา
ให้มันใหญ่หดให้นะไหม
ปีหลังมา ปีหลังมา
หดมือบางครั้งก็ได้มือถูหญ้า ถูหญ้าก่อนเอ
มาเตะมือมา
อ
เออเอามันอยู่ดีมีแห้งมันใหญ่ไว
โอ้ ถูหญ้าอีก ถูหญ้าค่ะตั้งแต่ของเล่น โอ้ย
ๆโอ้ อืม
โอ้ย คันได้หนบเลยก็หนบลำหนบเลย
อ้าวเห็นเป็นของเล่นนะอ้าว อีตวนมันจะเห็นขมิ้นอยู่บ่ นี่ในกระสอบนะเฮือนครัว มีบัว เอาไว้
เขาเหม็นได้ลูกอะนะ เขาเหม็น
<coughs> คนขมิ้นไม่ใหญ่มาก
อ่ะบายบายปลาลุงนะ บายบายปลาลุงนะ
บ๊ายบายปลาลุงหน่อยไหม เห็นแล้วบ้านนี้
เห็นน้ำ เห็นน้ำจะเหม็นขนม
เดี๋ยวเราก็เปียกอีก มามาจะอาบให้นี่
เล่นน้ำแล้วบัดนี้
หาหมอไปพูดไอ้เติ้นบ่ หึไปพูดไอ้มังกรน้อยบ่ ไอ้มังกรน้อยใหญ่ไว้ไว้ ใช้มังกรน้อยนะ
เล่นก็ไม่ใหญ่เด้อเด้อ <coughs> ลาเลยพี่น้องพบกันคลิปหน้าสบายด
เออเยี่ยมเยี่ยมีเยี่ยม